สวัส
สวัส
สวัสดี
ดี
ดี
คร
ค่
ค่ะ
ับ
ะ
ครับวันนี้นะครับกลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่องน้ำยาเช็ดกระจกจากน้ำส้มสายชูครับ
ค่ะน้ำยาเช็ดกระจกที่หาซื้อทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ จะมีสารอันตรายนะคะ ที่ส่งผลให้ผู้ใช้งานเนี่ยเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงนะคะ ผู้จัดทำก็เลยค้นหาข้อมูลวัตถุดิบ หรือว่าสารประกอบนะคะ ที่สามารถนำมาทดแทนได้ค่ะ โดยกลุ่มของพวกเรานะคะ เลือกใช้น้ำส้มสายชูค่ะ เพราะว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยให้ประสิทธิภาพเทียบเท่าหรือว่าใกล้เคียงกับผลิตภัณฑ์มากที่สุดนะคะ โดยกลุ่มของพวกเรานะคะ เลือกใช้น้ำส้มสายชูปริมาตร สาม ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดปริมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็แอมโมเนียมไบคาร์บอเนต แอมโมเนีย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำเปล่า สามร้อย มิลลิลิตรค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับน้ำยาทั่วไปตามท้องตลาดค่ะ
ค่ะสำหรับจุดประสงค์นะคะก็คือข้อหนึ่งนะคะ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของน้ำส้มสายชูที่นำมาใช้ทดแทนสารเคมี ที่เป็นส่วนผสมของน้ำยาเช็ดกระจกในท้องตลาดค่ะ ข้อสองนะคะ เพื่อแก้ปัญหาการเกิดอาการแพ้สารเคมีจากการใช้น้ำยาเช็ดกระจกทั่วไปค่ะ ตามท้องตลาดนะคะ และวิธีการดำเนินการนะคะ จะมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะคะหนึ่งนะคะ แป้งข้าวโพดจำนวน สาม ช้อนโต๊ะค่ะ สอง แอมโมเนียมไบคาร์บอเนตแอมโมเนีย สาม ช้อนโต๊ะ สาม น้ำส้มสายชู หก ช้อนโต๊ะค่ะ และน้ำ เก้าร้อย มิลลิลิตร ถ้วยจำนวน สาม ใบ ช้อน สาม คัน ฟองน้ำเช็ดกระจกจำนวน สี่ ชิ้น ขวดฟอกกี้จำนวน สาม ขวด ผ้าขาวบางจำนวน หนึ่ง ผืน ผ้าสะอาดจำนวน สี่ ผืน น้ำยาเช็ดกระจกทั่วไปตามท้องตลาด หนึ่ง ขวดนะคะ และสุดท้ายก็คือกระดาษทิชชู่จำนวน หนึ่ง แพ็คค่ะ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการดำเนินงานค่ะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ผลิตภัณฑ์น้ำยาเช็ดกระจกธรรมชาติจากน้ำส้มสายชูปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่ง นำแป้งข้าวโพดปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ สอง ใส่น้ำปริมาตรสามร้อยมิลลิลิตรในภาชนะที่ใส่แป้งข้าวโพดไว้ สาม ใส่แอมโมเนียมคาร์บอเนตแอมโมเนียปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะในภาชนะข้อที่สอง สี่ ใส่น้ำส้มสายชูปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะลงในภาชนะเดิม ห้า คนส่วนผสมให้เข้ากัน หก รอส่วนผสมทั้งหมดตกตะกอน เจ็ด กรองส่วนผสมทั้งหมด แปด บรรจุใส่ขวด สูตรที่สองนะคะ ทำเช่นเดียวกับสูตรที่หนึ่ง แต่เปลี่ยนปริมาณน้ำส้มสายชูเป็นสองช้อนโต๊ะค่ะ สูตรที่สาม เราก็จะทำเช่นเดียวกับสูตรที่หนึ่งค่ะ แต่เปลี่ยนปริมาณน้ำส้มสายชูเป็นสามช้อนโต๊ะค่ะ วิธีการทดลองประสิทธิภาพของน้ำยาเช็ดกระจกจากธรรมชาตินะคะ หนึ่ง แบ่งกระจกออกเป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่ง เราจะเช็ดด้วยน้ำยาผลิตภัณฑ์น้ำยาเช็ดกระจกสูตรที่หนึ่งค่ะ ส่วนที่สอง เช็ดด้วยน้ำยาเช็ดกระจกสูตรที่สองค่ะ ส่วนที่สาม เช็ดด้วยน้ำยาเช็ดกระจกสูตรที่สาม และส่วนที่สี่ เช็ดด้วยน้ำยาเช็ดกระจกทั่วไปตามท้องตลาดค่ะ วิธีการตรวจสอบประสิทธิภาพการทำความสะอาดสิ่งสกปรก น้ำยาเช็ดกระจกของแต่ละสูตรนะคะ เราจะนำกระดาษทิชชู่เช็ดบริเวณกระจกที่ผ่านการเช็ดด้วยน้ำยาเช็ดกระจกของแต่ละสูตร เพื่อดูสิ่งสกปรกที่ติดที่เหลืออยู่ค่ะ
ครับสำหรับผลการดำเนินการและอภิปรายข้อมูลนะครับ น้ำยาเช็ดกระจกสูตรที่หนึ่งนะครับ กลิ่นของน้ำยากระจกที่ได้เนี่ยจะมีกลิ่นหอมครับและจะทิ้งรอยคราบรอยเช็ดบนกระจกนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราทดสอบกับทิชชู่แล้วเนี่ยปรากฏว่ายังมีคราบสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่ครับ ประสิทธิภาพในการเช็ดกระจกของน้ำยาเช็ดกระจกสูตรที่หนึ่งนะครับ มีประสิทธิภาพดี สูตรที่สองนะครับ กลิ่นของน้ำยาเช็ดกระจกเนี่ยมีกลิ่นค่อนข้างที่จะฉุน ทิ้งคราบเล็กน้อย แล้วก็มี คราบสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการเช็ดดีมากดีนะครับ แล้วก็สูตรที่สามนะครับ กลิ่นของน้ำยาเช็ดกระจกมีกลิ่นฉุนนะครับ แต่ว่าจะไม่ทิ้งคราบ แล้วก็ จะไม่มีสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่ครับ แล้วก็ประสิทธิภาพนะครับจะมีประสิทธิภาพดีมาก น้ำยาเช็ดกระจกทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ ที่มีสารเคมีอยู่เนี่ยกลิ่นของมันนะครับจะมีกลิ่นหอม แล้วก็ไม่ทิ้งรอยคราบ แล้วก็ไม่มีคราบสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่ แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีมากครับ สำหรับสรุปผลการทดลองนะครับ จากการทำโครงงานนี้เนี่ยพบว่าน้ำยาเช็ดกระจกสูตรที่สามนะครับ ซึ่งมีปริมาณน้ำส้มสายชูสามช้อนโต๊ะเนี่ยมีประสิทธิภาพดีกว่าน้ำยาน้ำยาเช็ดกระจกสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองแล้วก็มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับน้ำยาเช็ดกระจกทั่วไปตามท้องตลาดที่มีสารเคมีผสมอยู่ครับ ทางน้ำยาเช็ดกระจกสูตรที่หนึ่งนะครับ เมื่อนำไปทดลองเช็ดกับกระจกเงาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีประสิทธิภาพที่ดี มีกลิ่นหอม แต่จะทิ้งรอยคราบเช็ด ทิ้งรอยเช็ดบนกระจกนะครับ แล้วก็มีคราบสิ่งสกสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่ น้ำยาเช็ดกระจกสูตรที่สองนะครับ เมื่อนำไปทดลองแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดี ไม่มีกลิ่น มีกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะฉุน แล้วก็ทิ้งรอยคราบ แล้วก็มีสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่เล็กน้อยครับ สูตรที่สามนะครับ เมื่อนำไปทดสอบแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีมาก แต่ว่ามีกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะฉุน แล้วก็ ไม่มีสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่เลยนะครับ แล้วก็น้ำยาเช็ดกระจก ทั่วไปตามท้องตลาดที่มีสารเคมีผสมอยู่นะครับ เมื่อนำไปทดลองแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีประสิทธิภาพดีมาก แต่ว่าจะมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็มี ไม่ไม่ทิ้งรอยคราบ แล้วก็เมื่อนำกระดาษทิชชู่ไปทดสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่มีคราบสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่ครับ ครับสำหรับกลุ่มของพวกผมก็ขอจบการนำเสนอโครงงานไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ